มึงแม่นี่มึงแม่นี่พี่น้องมึงแม่นี่ โอ้โห ของถึงครับอีกตัวหนึ่งครับ สองตัวเลยครับมือแม่ยังตก นี่แม่ไข่ครับ อีกคู่หนึ่งครับเบิ้งพี่น้อง ยุ่งสิเหรอครับอึ้งอยู่นี่ครับนี่ ตกสวรรค์ตัวแม่แล้วพี่น้อง ตัวแม่ใหญ่ครับ อึ้งเผาครับ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ สวัสดีครับผมพี่น้อง
ไปเขาเสียนั่นนะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
มาปลามือนี่จอด
ครับมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาไต่อึ้งคือเก่าล่ะครับ พิกัดของเฮากะอยู่ที่อำเภอภักดีชุมพลเนาะพี่น้องเนาะ
คนมักเรื่องน้ำ
กะมื้อนี้มาค่ำๆครับบ่ได้เปิดคลิปเตเวทเลยครับหัวก็ร่วมโตกันได้แบบจนมืดแล้วพี่น้องขี่ลงมากะหัวก็มาหอดบวกอึ้งเนาะพี่น้องเนาะ กะได้มีเสียงห้องอยู่แล้วครับนี่บ้าบอย
มันมัน
คุณครับลูกพี่
เหมือนเดิม
เฮา
เออ
นำทีมหัวหน้าทีมเฮา
my god
เปิดคลิปคำเปิดคลิปคำมือนี่มาครับ
เปิดคลิปคำครับมื้อนี้ กะมาร่วมงานกับนาลูกจ้างคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ครับยังได้กับถารุ่นน้ำกันไปหอดบวกอึ้งหมองอึ้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขายังบ่ทันหอดหอดบวกครับได้ยินเสียงแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปครับ
ไปทางไหนสิไปพี่ก่อน
พอแล้วครับพี่น้อง อู้สิหอดบวกแล้วครับ ก็ ซ้ำหอดแล้วพี่น้องแต่ว่าเงียบเนาะทีมงานเขาลงไปแล้วเงียบนี่ครับอึ้งเปล่าเบื้องนี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่ข้างกันเลยครับตัวสีลงครับนี่ โอ้โห เบิ้งแม่นี่เบิ้งแม่นี่พี่น้องเบิ้งแม่นี่ โอ้โหของใหญ่อีกแล้วครับมือนี่ นี่ครับลึงก็เอาครับมือนี่ คนโอ้โดดแล้วครับ เพิ่นยังให้เฮาจับไปให้อีกอยู่เนาะโอ้ไปแล้ว อู้โอ้เบาดอกครับตัวนั้น ไปหาตัวไม้ดอกหมุนยากครับนี่ หนามครับเห็นบ่ <laughs> พี่ครับ อึ้งเผาครับเนี่ย ตัวผูครับกำลังสีลงไปห้องนะพี่น้องเนาะ พูดอีกตัวหนึ่งครับฝากกันมานี่ ตึ๊บ สองตัวเลยครับมองไง อือ พูดตัวหนึ่งครับพี่น้อง อึ้งเผาตัวผูครับเนี่ย เอาหอดอึ้งยางครับมื้อนี้เพราะว่าอึ้งห่างเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นครับพี่น้องอึ่งเผาตัวนึงครับเนี่ย เอ๊ะอึ่งขึ้นโคกครับอึ่งขึ้นน้ำเสยเลยพี่น้อง เป็นสีแปลกๆแล้วครับมือเนี่ย <laughs> อึ่งเผาอีกตัวนึงครับเนี่ย โอ้หลุดมือ <laughs> เก็บไว้ได้ เอาครับพี่น้องเขาเดิน เขาเดินทางจากอำเภอภักดีชุมพลใหญ่มาอำเภอหนองบัวแดงเนาะพี่น้องเนาะ กะหัวกะมาหอดหนองหอดบวกนี่แหละครับกะพี่น้องบ้านเดียวกันครับเพิ่นโทรบอกเขาก็เลยย้ายมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมาน ใหญ่บวกใหญ่หนองก็ได้ แต่ว่าเห็นแล้วล่ะครับคู่แรกอู้ญี่ปุ่นจักสิตักได้บ่ได้ครับ ได้คู่หนึงครับพี่น้อง <laughs> กว่าเฮาสิมาฮอดก็ดึกเนาะพี่น้องเนาะอึ้งก็เข้าคู่หมดแล้วล่ะครับ อึ้งห้องก็เริ่มสิเงียบแน่แล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> ได้อีกคู่หนึงครับ พูนพี่น้องคู่หนึ่งอะมักฟังอยู่เทิงโคกนี่ครับ <laughs> เฮาบ่ทันนี่เอาถุงปุ๋ยมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเอาแนวตัก นี่เอาแนวตักมาไว้ใส่ครับเนี่ย เห็นบ่พี่น้องเข้าคู่ขึ้นมามักฟังครับเวลาเนี่ย อีกจักหน่อยก็สิลงไปไข่แล้วครับ นี่ เฮาตะข่ายมาใส่ครับนี่แนวตัก ใส่ไว้นี่ก่อนครับได้สามคู่แล้วครับเนี่ย เห็นอยู่ในนี่คู่หนึ่งพี่น้อง เห็นไหมครับอยู่ใต้ไม้เลยเนี่ย อึ่งเผาครับ อู้ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ เอาใส่แนวตักไว้อีกเฮา เออได้หลายคู่แล้วครับ เห็นแวบๆอยู่ในนี่แหละพี่น้องคู่หนึ่งแต่ว่าหกหกครับโอ้หนามซ้ำตัวเนี่ย เห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นน้ำบ่เนาะ เออหนามปักมือครับ เนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ เขาคูมักฟังมักดินครับ ได้อีกคู่หนึงแล้วครับ คุณครับ เห็นอีกแล้วพี่น้องคู่หนึง เพียครับ โงอมๆเลยครับ อันนี้อึ่งอำเภอหนองบัวแดงพี่น้อง อึ่งอำเภอปักดีอยู่ทั้งนี้ <laughs> อยู่ในถุงเขาเนี่ย
ห่างกันบางอย่างหลายเนาะ
<laughs> เขา เขาจับว่างหันนี่ครับอันนี้เขาจับว่างหันนี่เขาจับอึ่งหมักฟังเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวงามอยู่
ตัวงามใส่ได้อยู่ครับ <laughs> ได้หลายคู่เติบครับว่างหันเนี่ย ได้กันรุ่นน้ำกันต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มันบ่มักฟังแล้วมันป่วยมัน
อีกคู่หนึ่งครับเบิ้งพี่น้อง ยุ่งสิเหรอครับอึ้งอ่ะ อึ้งตัวแม่ครับกำลังสิลงไปพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นตัวหนึ่งพุ่นนะกำลังสิโดดลงน้ำครับ โอ้ยถุงนึงครับอีกตัวหนึ่งครับ สองตัวเลยครับมึงแม่ใหญ่เติบอยู่ครับ เห็นตัวหนึ่งอยู่ใต้ล้อยางนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมือจกเอาก่อนนะครับ โอ้ เป็นคูตัวนี้พี่น้อง อึ้งเป็นคูครับ เขาคู่มักขี้ดินเลยครับเนี่ยเห็นป่ะพี่น้อง ครับ คูด้วยครับ โอ้ตัวแม่ตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่พี่น้อง ส่งคือแล้วครับเนี่ยเริ่มหมานแล้วครับ เบิ้งพี่น้องคู่หนึ่งอยู่นี่ครับเนี่ย <laughs> ตบสวรรค์จะตัวแม่เลยพี่น้อง ตัวแม่ใหญ่อีหลีครับเนี่ย พูนคู่หนึ่งเห็นมักฟังอยู่พุ่นแล้วครับ มักขี้ตม เห็นว่าครับเนี่ย เดี๋ยวสิจับออกมาให้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับ อึ้งเขาคู่ครับ เบิ่งครับ อยู่ในหญ้านี่ครับพี่น้อง
มันได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงแหม่มันลองเลย โอ้อึ่งมันลงลอง
<laughs> มักฟังครับเข้าคู่ครับเนี่ย <laughs> ดึงออกมา สะอ่อนแต่ละคู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูครับ อึ่งแม่ไข่ครับเนี่ย สองตัว ตัวหนึ่งฝาดกันมาเนี่ยครับกำลังมักขี้ดินครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามๆเลยครับเนี่ยแม่ไข่ เอามาใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะถุงปุ๋ยเขาถุงปุ๋ยเขาสิวางให้ฟังนะพูดเห็นครับถุงปุ๋ยเขา แต่ว่านี่เขา เขาใส่นี่ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ โดดมาหาถุงเขาครับนี่ นี่ <laughs> แม่ไข่ครับเนี่ย โถบอกโถบอกอะไรเนาะพี่น้องเนาะ มันมุดมานี่แหละครับ แม่ไข่อีกตัวหนึ่งครับ กับเบิ้งเขาตากับวังหันเนาะพี่น้องเนาะกับบ่ได้ถ่ายให้เบิ้งทุกคู่หรอกครับ <laughs> มองได้ถ่ายอย่างเขากับบ่ถ่ายครับ นี่ครับเขาตาวังหัน ได้ตัวอึ้งตัวแม่เลยครับว่าหันนี่ครับ แม่ไข่ครับเนี่ย จับว่างไอ้ตักว่างหันได้สองสามตัวอยู่นี่พี่น้องแต่บ่ได้ทายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อึ้งทรงสีแค่ๆครับเขาเลยบ่ทายครับ พูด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 พี่น้อง ตัวนึงครับนี่ โอ้อึ้งเผาครับ กบครับกบ แม่บอกใหญ่เลยพี่น้อง อู้ กบแม่นี่ไหมสุดยอดเลยครับ วางกระเป๋าไว้ด้วยครับ <laughs> บ่ได้เอาไฟหอยมานำนี่ครับคู่หนึ่งอะ มักฟังอยู่นี่ครับ โอ้ โตบ่ค่อยง่ายครับคู่เนี่ย เอาตะไคร่มาคือเก่าครับบ่ได้เอาหยามมาดอก วางไว้อีกบวกหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่เขายางมาเบิ่งเสียงอึ่งห่องโตสองโตเขาได้ยางขึ้นมาหาเบิ่งซื้อดอกครับ ลังหาพ่อหมานลังหาหมานพ่อหลายคู่ซะเด้ แต่ยังหาไปเรื่อยๆอยู่ครับ <laughs> หมื่นครับเนี่ย ได้อึ่งเผาคู่หนึ่งกับตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ก็เฮามาถึงจนว่าดึกจนว่านั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะอึ่งลงน้ำมาแล้วครับมื้อเนี่ย ตักบ่เข้าครับว่าหั่นเนี่ย เสียดายอยู่ ได้อีกคู่นึงแล้วครับเนี่ย ได้สามคู่ครับ เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคู่นี่กำลังสิลงมาน้ำนี่พี่น้อง ได้สี่คู่แล้วครับ <laughs> เลี้ยมไปเรื่อยๆครับบ่มีบวกที่ยืนโตได้ว่าเขาสิอยู่บวกนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ฝนตกแห้งหลายครับ อำเภอหนองบัวแดงเนี่ยแต่แถวบ้าน โนนถาวรเนาะครับเนาะถ้าจำซื้อทางเขามาบ่ผิด เขาก็หาไปเรื่อยๆครับบวกละนิดละน้อยครับ น้ำมันมีหลายบวกพี่น้อง ผลงานเขาจับว่าไงครับโอ้ทีมงานก็แยกย้ายกันครับแยกแยกกันหาเลยครับ <laughs> บ่ได้หาน้ำกันเลยมื้อนี้ ห่างกันเติบครับอู้ท่านเดาว่าผิดจิไอ้หน่อยกำลังสิย่างมาหาเฮาบ่ จำไฟได้ครับจำไฟกันได้พร้อมเลยครับเฮา
ช่วยไว้มันไตไว้ไว้
มันเอาไปเทศที่สอง
เอาล่ะครับผมพี่น้องก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาอึ่งของเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปก็สิสั้นแน่ละครับมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกฉากทุกตอนปานใดเนาะพี่น้องเนาะยากหลายอย่างอยู่ครับ ยกตักยากแน่ไปทั้งขี้ทั้งปวกอิหยังโอ้หลายอย่างพี่น้องปัญหามาเบิ่งผลงานเลยครับนี่ ง่ายจากภักดีชุมพลมาหนองบัวแดง <laughs> นี่ของนาลูกจ้างครับ นาลูกจ้างก็ได้หลายอยู่ครับเฮาก็มาฮอดดึกเนาะครับเนาะได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานเติบอยู่แล้วครับอันนี้ของเฮาพี่น้อง ของเฮาครับนี่ เฮาก็หมานคือกันครับ นี่ของบ้าวบอยนี่บ้าวบอยถุงใหญ่ครับนี่ บ้าวบอยก็นัก โอ้หลายโลคือกันตอนนี้บ้าวบอยก็ได้อู้
นี่หาโลพุ่นล่ะ
ของพี่ไส้ไงของไอ้หน่อยวะ ไอ้หน่อยก็ได้หลายคือกันครับ แค่นี้อยู่ครับก็ถือว่าบ่เหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินถึงสิประมาณทอคลิปผ่านๆมากอะ
ได้กินแล้ว ได้ค่าน้ำมันพี่น้องได้ค่าน้ำมัน
ถือว่าบ่เหี่ยวครับออกบ้านมาแล้วก็ได้ เอาครับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้แหละครับจังใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบาน้ำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไป ก็เฮากับเฮาก็เปิดเพจใหม่พี่น้องฝากไปติดตามเฮาในเพจนำนี้เด้อครับเด้อเพจกับเพจ วิถีคนมักเลาะคือกันนี่แหละครับ เอาครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนพอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
อ้าวเฮ็ดบัดนี้ลูกพี่ไง
มาเบิ่งผลงานรวม พี่น้อง กะ เหยียบประมาณแต่กับหมันที่เก่านะพี่น้องเนาะบ่พลาดกะจับเอื้องอันนี้กดมาเมื่อกี้โตนะครับเนี่ย สี่ห้าโตอึ่งอย่าง นอกนั้นมีแต่อึ่งเผาล้วนๆครับ มื้อนี้ส่งสิหมันเป็นแม่ไข่ครับหลาย ไปหอดดึกโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับก็ถือว่า หมานคือเก่าครับ